สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกจ๋านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ลูกวันนี้นะคะ แม่ครูนะคะ พาลูกจ๋านะคะ มาที่อำเภอพนมไพรอีกเหมือนเดิมนะคะ มาแก้บนค่ะลูก มาแก้บนวันนั้นที่แม่ครูบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ที่เรามาแก้บนกันที่นี่เนาะนะคะ ที่นี่ก็มีนางตะเคียนนะคะ เจ้าย่าทิพย์แก้วยาพานะคะ มีเจ้าย่าแก้วยาพากับเจ้าย่าแก้วเกสรนะคะ ที่นี่นะคะ แม่ครูก็พาลูกจ๋านะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มาขอก็เป็นครั้งที่3แล้วเนาะวันนี้แม่ครูก็มาแก้บนเพราะว่าแม่ครูบนบานศาลกล่าวไว้ผลไม้9อย่างพร้อมทั้งหัวหมู3หัวนะคะ วันนี้แม่ครูก็เดินทางมากับพ่อครูนะคะ มาถึงก็วันนี้เรามาขอโชคเลขมงคลกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ลูกจ๋าเลขมงคลตอนเย็นของวันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นเลขตัวไหนนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ ในวันนี้นะคะ ลูกจ๋าบางทีแม่ครูทำคลิปแม่ครูก็ขอโทษด้วย ที่แม่ครูไม่ค่อยได้ลงตัวเลขเพราะว่าพ่อครูแกก็เพิ่งทำคลิปก็ยังไม่เก่งอะไรนะคะเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ลูกขอโทษจริงๆถ้าเกิดว่าลูกจ๋าดูแล้วแบบว่าไม่เห็นตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษนะคะ ต่อไปแม่ครูก็จะให้พ่อครูลงให้นะคะ ลงให้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้เรามาลุ้นกันค่ะว่าตัวเลขที่ย่าจะให้นะคะ เจ้าย่าแก้วยาพากับเจ้าย่าทิพย์เกสรท่านจะให้วันนี้เป็นตัวไหนกันดีนะคะ แม่ครูก็จะขอเป็นเลขมงคลตอนเย็น ไปดูกันค่ะลูกไปค่ะหมากพลูผลไม้พร้อมทั้งพวงมาลัย ลูกได้นำขันหาขันแปดนี้มากราบไหว้ยาหัวหมูสามหัวลูกหลานได้บนบานศาลกล่าวไว้ในมือนั้น ว่าถ้าแม่นลูกถือเลข3ตัวตรง ลูกเสียหัวหมูสามหัวมาถวายมื้อนี้ลูกก็มาสมดังปรารถนาทุกประการบ่ให้ได้มีผิดเพี้ยนแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง สิ่งของที่นำมาเซ่นไหว้ในมื้อนี้ถวายแก่ภูมิเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาอยู่ณที่สถานที่แห่งนี้ ผลหมากรากไม้ทุกอย่างทุกประการ ลูกขอนำถวายแก่ย่าแก้วยาผ้า นำถวายแก่เจ้าย่าแก้วเกสรให้ได้มารับเอา องค์เทวดาภูมิเจ้าที่ ผู้คุ้มครองปกปักรักษาอยู่นี่ขอให้ได้มารับเอาเครื่องไหว้ที่ลูกได้นำมาถวายในมื้อนี้วันนี้เด้อข้าน้อย ปู่จ๋าย่าจ๋ามื้อ
นี่นะครับ ตอนนี้แม่ครูก็ได้ ทำพิธี เพื่อจะขอเลขให้กับพวกเรานะครับ นี่นะครับ เจ้าย่าท่านอยากได้ศาลนะครับ เพื่อท่านจะได้มีบ้านและ มีที่สิงสถิต เหมือนกับทุกๆที่นะครับ นี่นะครับแม่ครูก็ได้จุดตัวเลขมงคลให้กับพวกเรานะครับ มงคลนี้เป็นมงคลตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขกับแม่ครูกันเลยนะ
เปิงบ้านเปิงบารมีเปิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครองอยู่ณสถานที่ธรณีอันแห่งนี้ องค์เทวดาอารักษ์องค์เรานางฟ้าลูกเทวาเทวดาก็ให้มารับเอาของเซ่นไหว้ที่ลูกได้นำมาในมือนี้วันนี้เด้อขะน้อย พร้อมทั้งเจ้าย่าตะเคียนทองผู้เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองณต้นตะเคียนแห่งนี้ก็ดี ให้ได้มารับเอาของเซ่นไหว้ที่ลูกได้นำมาถวายในมือนี้วันนี้ รับแล้วก็ขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีชัย ให้ลูกให้หลานมีโชคลาภ ได้รับโชคที่ลูกเว้าไว้ปรารถนาไว้ให้ได้สมดังดามปรารถนาทุกประการ ให้คนได้เลื่องลืออื้อซ่าให้คนได้เว้าถึงขับขานสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งจังได้มาในมือนี้วันนี้ดอกสันแล้ว หัวหมูสามหัวนำมาถวายในมือนี้พร้อมนางเปล่าอันรสเลิศ รวมทั้งพวงมาลัยหมากพลูก็มีมาเด้อยาเด้อ ให้เจ้ายาอยู่ในหอคำแก้วให้เจ้าเสด็จลงมาสาให้เจ้าได้มารับเอาของเซ่นไหว้ในมือนี้วันนี้ เมื่อรับแล้วแล้วลูกมาทำตามสัจจะวาจาแล้วบ่ได้ผิดเพี้ยนแม้แต่คำเดียว ให้ย่าอำนวยอวยชัยให้ลูก ขอที่ว่าไว้ก็ให้ได้สมดามปรารถนา ให้ได้สามตัวตรงให้ได้มีโชคมีลาภให้ได้ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์ให้มีเงินทองกินอย่าได้หมด ใช้ก็อย่าได้หมดให้เป็นเศรษฐีในเมืองคนสั่นแล้ว คนมีสัจจะวาจานี้เฮ็ดดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทวดาเจ้าอำนวยอวยชัยเบิกทรัพย์เบิกบารมีให้ลูกผู้มีอนาคตในข้างหน้าฮู้เห็นใน3 มื้อ 7 มื้อก็ดี ให้ได้ซอยมาแปลงในธูปมงคลอยู่เบื้องหน้าลูกนี้ ให้ได้สมดังดามปรารถนาทุกประการสาธุ สาธุสาธุ สำหรับเลขมงคลของวันนี้นะคะ
นี่นะครับ
ตัวเลขนะคะลูกจ๋า
นี่นะครับสำหรับตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ มงคลตอนเย็นนะครับ103ใช่ไหมแม่ครู
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ103นะครับ เลขมงคลวันนี้นะครับ
เลขมงคลของวันนี้นะคะในวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ธูปมงคลนะคะเป็นแนวทางนะคะลูก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตัวเลขธูปมงคลของวันนี้นะคะวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะคะลูกจ๋าตัวเลขนะคะ 103 นะคะ
นี่นะครับสำหรับตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ
ลูกจ๋า
103นะครับ
ใช่แล้ว ปูให้มาในมือนี้
ที่แม่ครูได้พาพวกเรามาขอตัวเลขมงคลนะครับเพื่อ
แม่นแล้วถูกแล้ว ได้แล้ว ลูกหลานก็สิขอลาเครื่องไหว้นี้
เป็นแนวทาง ตัวเลขมงคลตอนเย็นวันนี้นะครับวันที่
ไปรับท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของเป็นสิริมงคลแก่คนในครอบครัวเป็นสิริมงคลแก่ผู้นำมา
24 ธันวานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับ
ให้อยู่ดีมีแห้งกินลงไปแล้วก็ให้มีพุทธานุภาพยิ่งขึ้น
ช่องแม่ครูแอ๋วพารวยนะครับ
เจริญมหาเจริญยะ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
สมบูรณ์ อายุยืนแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่ความสุข
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เตสังมังคลายาจามะ